So twerky, bitch.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราบ้านบอครับ
อีกแล้ววันนี้
ใช่ วันนี้จะมาทำกล่องสุ่ม แต่ไม่ได้ไปซื้อจากญี่ปุ่นหรอกนะ
นั่งทำเพิ่งเสร็จเมื่อกี้เลย
ใช่ เดี๋ยวกติกาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะปั่นแปะทายหัวก้อยนะ
ใครทายถูกได้เลือกกล่องก่อน
อ่า จะมีของดีกับของไม่ดี อันนี้ขึ้นอยู่ที่ดวงเลยนะ ไม่ใช่ว่าคุณจะชนะแล้วคุณจะได้ของดีนะ
อ่าใช่
เออ มันจะอยู่ที่ดวงต่อ
ว่า
ว่า
จะเลือกกล่องถูกเปล่า
เออ ใช่
เราไม่ต้องกลัวว่าจะรู้เพราะเรามีผ้าปิดตา
เดี๋ยวฮะ เดี๋ยวพอปั่นแปะเสร็จปั๊บใครถูกเราปิดตาทั้งคู่เลย ปิดเสร็จ
ใช่และและทีมงานเอาของมาใส่ไว้
อ่า โอเคมา เริ่มรอบแรกเลยปั่นแปะ นี่กล้องจับนี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไร
เอาหัว
อ่า
ผมเอาหัว ให้รู้เอาก้อย
อ่างั้นผมต้องก้อย อ่าผมเลือกก่อนเว้ย
ก้อย ก้อยครับ
นี่ผมต้องเลือกก่อนนะ
เออ
โอเค
มาใส่เลย
เฮ้ย มึงปิดตาอยู่ไหม มันมืดจริงเหรอ
อืม มองไม่เห็นเลย
เสร็จยังเนี่ยนะโอเค
เอ นี่เอ
บี
อ่ะ มึงเลือกก่อน เพราะมึงชนะ
เอาอันเนี้ยหน้าหน้าเลยดิ
เออเอาเอาตรงหน้าเหมือนกัน เปิดก่อนนี้
เปิดพร้อมกันเลย
หนึ่งสองสาม
สองสาม โอ้โห อย่างแย่เลยครับ
ของดีครับ อันนี้ซอสมะเขือซอสพริก
โอ้ยซอสพริกกันเนี่ย
ใช่ ซอสพริก ช้อนหนึ่ง
ช้อนนึงเลยเหรอโอ้แล้วดูช้อนดิ
ใช่ช้อนหนึ่ง
แม่ง
ช้อนหนึ่งครับ
อืม
อ๋อ ผมได้ของดี อืม ยูนิฟ ของดีของดี ผมดวงดีนะ รอบแรก
โอ้แม่งจะอ้วกว่ะ
ทำไมวะ
โอ้
อืม ซอสพริกของจริงครับ กินกับข้าวไข่เจียวอร่อย
เออเออใช่นะข้าวไข่เจียวอ่ะ
อันนี้กินกับข้าวอร่อย
น้ำตาไหลเลย
เออ มารอบสองยัง
เริ่มเริ่มสองรอบสองเลย
รอบสองเหมือนเดิมทอยมั่ง
เอาอะไร
มึงเลือกก่อน
เอาหัว
กลัวก้อย โอ้โห หัวอีกแล้ว
โอ้ย ดวงดีเหมือนเมื่อกี้เลย เลือกก่อนเหมือนเมื่อกี้เลย
<laughs> อ่า แล้วก็เหมือนเดิม ปิดตาเหมือนเดิมนะครับ
ตามมาปิดตาปิดปิดดิปิดตาดิ
แป๊บนึงดิ
มันกิมโกงกูปะเนี่ย
ไม่โกง ใครจะไปรู้ นี่ ให้ให้กล้องเห็นเลยว่าเราปิดมองไม่เห็น ปิดยังอ่ะ
ปิดแล้ว
อ่ะ เชิญใส่อันนี้เลย ปิดตานะให้รู้
ปิดตาอยู่เนี่ย
โอเคไหม
อ่ะโอเคแล้วครับ
อ่าเปิดเปิดเปิด
อ่า
อันนี้อันนี้ A อันนั้น
อ่าเลือกก่อนเลย
B
A กับ B
เมื่อกี้ไอ้เหี้ยนี่เหี้ยไปแล้ว
มันอาจจะดีอยู่นู่นก็ได้อาจจะรู้
เออใครเขาจะทำรอบสองก็เอาผมเอากล่องเนี้ยเอากล่องเนี้ย
เออ อ่า เหมือนเดิมเลยนะหนึ
เออ่
งสองสาม
ชอบ โอ้โห
โอ้ย แล้วของผมผสมมาด้วย
เฮ้ยอย่างนี้ถือว่าของกูของดีดีว่ะ
เออของมึงดีนี่มา
โอ้ย นมข้นนมข้น
ของกูนี่กินไม่ได้เลย
เอ้ยโอ้ สบายสบายหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนหนึ่งช้อน
โอ้ ไอ้กินนี่ไปกันดิ
เอากินนี่ไปก่อนจิ้มจิ้มกันไป
อืมมันก็เข้ากันอยู่นะ
ละ
อืม
แต่เมื่อกี้ของกูไม่มีอะไรเลยนะเปล่าๆเลยนี่นมข้นนะเมื่อกี้เผ็ดไปแล้วหวานล้างคอหน่อย อืมสบายเนี้ย
อ่ะสบายนี่มึงดูของกูเนี่ยอยากจะกินนี่เลย อืม
เป็นไงบ้างอะ
ดีแบบมึงกินเพียวๆ
ไหนเอาสักหนึ่งช้อนนี่ไม่มึงอ่ะหนึ่งช้อนเนี่ยอ่ะ กินหนึ่ง
กินไปแล้ว
เป็นไงบ้าง แสบคอรู้สึกแสบคอป่ะ
ไม่เว้ยมันมีอันนี้ตัดขาไก่
เมื่อกี้กูเพียวๆไง
อืม ทีมงานจัดมา
แต่นมข้นมันก็ไม่สมไม่เหมาะมากินอย่างเงี้ย
ไม่ เขาจะผสมมาทำไม <laughs> ไม่งั้นกูก็ได้ของดีแล้ว
แย่เลย
อืม
แย่เลยอย่างงี้แย่เลย
กูนอนดีๆอยู่แล้วไม่น่ามาถ่าย
อืม
นะ
โทรตามมาถ่าย วันหยุดทันนี้จะได้พักผ่อน
อืม
นะไปต่อต่อเลยไหม
อืม อืมอืมอืม อืม
เอานะฮะ ต่อเกมที่สามมัน
เอาหัวผมเอาหัว
เออเอาหัว
อืม
เอาดิมึงทอยเนี่ยตานี้
มึงก้อยนะ
เออก้อยผมก้อยเอง
อ้าว ตากูละ
โอเคโอเค
แม่งกูก็ได้ของดีสองอันแล้วเนี่ย
ผัดผัดกันบ้างเหอะจะให้ดมคนเดียวก็ไม่ใช่
มารอบสามจับเลย
ไป เริ่ม
หนึ่งหนึ่งอะไร
เออได้กับเราหนึ่งหนึ่ง
นมข้นนี่ของดีเหรอวะ
เฮ้ยมันกินได้ไง
เบาหวานแดกพอดี
ไม่เป็นไรหรอกดูหุ่นก็รู้แล้ว รอบนี้เหมือนจะไวนะ
อ่ะเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว
นะ
กูเลือกก่อนดีกว่า
เออ โอ้ยตาลายเอากล่องไหน
กล่องนู้น
กล่องเนี่ยเหรอ
เออค่อยๆโอ้ย
เฮ้ย ดูเสียง เฮ้ยสงสัยมันจะลากไม่ได้ละ
กูว่าใช่ว่ะ
งั้นกูเอากล่องนี้
กู กูว่าใช่ว่ะ อืมสลับกันสลับกัน
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ โอ้ยกูว่าใช่แบบกูว่าใช่
กูว่าใช่
โอ้ยทำไมเสียงมันแปลกๆเนาะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
แจ็คพอตแตกเลยกู
ของผมนี่ น้ำส้มมีขนมขบเคี้ยวด้วย
โอ้ของผมครับก็น้ำเหมือนกันน้ำมะนาว
เอ้ย
เปรี้ยวเหมือนกันครับ ช้อนหนึ่งไง
ช้อนหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนหนึ่ง
อืม คือเนี่ยน้ำมะนาวคั้นมาแล้ว นะอันนี้แค่เอามาบอกว่ามันเป็นมะนาว
อืมน้ำส้มนี่มันอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อืม น้ำมะนาวก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้ชื่นใจ เป็นไงน้ำมะนาวเป็นไง
แล้วมันก็กินได้แหละ
มันกินได้มันโอ้โหน้ำมะนาวคนเขานิยมกินกันแต่เขาไม่ไม่ไม่มากินเปล่าๆอย่างนี้หรอก
เออ <laughs> เออ ตั้งแต่ต้มยำหน่อยใช่
อืม ไอ้น้ำส้ม กับขนมอะครับ เป็นไง
อร่อยเปรี้ยว
อืม มีขาไก่
นี่ต้องกินให้หมดเลยเหรอ
ฮะ กินหมดปะล่ะ
ไม่หมดเลย
เรายูทูบเบอร์ชื่อดังอยู่แล้ว
อ่า
มามาเกมสุดท้ายเกมสุดท้าย
โอเค เกมสุดท้าย รอบที่สี่รอบสุดท้ายครับ
ครับผม
อ่ะเลือก
ผมเอาหัวเอา
อืมโบก้อย
โอเค อื
อืม
มหัวนะครับท่านผู้ชม
มาครับปิดตา ปิดเลยปิดเลย
อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยเอางี้ดีกว่า
เอาว่าไง
เอากล่องหนึ่งเนี่ย เอาของดีรวมมาเลย ไอ้กล่องอีกกล่องเนี่ยเอาของเหี้ยรวมมาเลย
เอออย่างนั้นเลยเหรอ
เออเออเอาของไม่ดีรวมมาเลย แล้วก็กินอย่างละช้อนเลย
ได้ได้ โอเคโอเค
มา โอเค ปิดตาปิดตา ปิดไว้นะรูน
ปิดอยู่เนี่ยมึงปิดอยู่เปล่า
อย่าโกงปิด ไอ้เหี้ยมองอะไรไม่เห็นเลยถ้าปิดตาดีนะเว้ย
ถ้าปิดตาเขาจังดีเลย
นี่ซื้อมันใส่นอนสบายเลย
เออ
อ้าวนี่เข้าขายของ
เข้าขายของแล้วอีกแล้ว
ซื้อได้ที่บูธนะ
บูธไหนวะ
ช็อปบูธอ่ะ
อ๋อชอบบูธโอเค
เออ มึงได้เลือกก่อนเนี่ย
กูได้เลือกก่อนเนี่ย
อ่าโอเค ขอให้กูเจอของดีเหรอวะ เพราะตอนนี้กูเจอแต่ของไม่ดี วันนี้ไม่ใช่ดวงเนาะหลังจากลอยกระทงมาไม่ใช่ดวงเลย
เว้ยตอนนี้ผมสองคุณหนึ่งอะเอ้ย
เออใช่ใช่
คุณสองผมหนึ่งป่ะ
เฮ้ยผมผมหนึ่ง
โอเคโอเค
ผมได้ดีอยู่รอบเดียว
รอบนี้มันรอบแจ็คพอต
อืม เรียกง่ายๆว่ารอบแจ็คพอตแตก
แจ็คพอตแตกเลย
เออเอาแบบให้ ให้นี่อยู่เลย เฮ้ยปิดอยู่ปะเนี่ย
ปิดอยู่
โถ
ไอ้บ้าเอ้ย
เอาดีๆนะเว้ย
เอ้า ปิดด้วยกันอยู่เนี่ย อะไรกันครับเนี่ย
โดนเยอะนะกูบอกให้รอบนี้
โดนหนักเลยอ่ะ
โอเค
โอเคยัง
อ่ะ
ไป
โอเค มึงเลือกอ่ะ
ผมว่ากล่องเนี้ย
<laughs> เอานี่ก็ได้
แป๊บหนึ่ง หนึ่ง สอง
โอ้โห
โอ้
นี่อะไรครับเนี่ย
เนี่ยครับ ทำบุญมาเยอะก็จะเป็นประมาณเนี้ยครับ
โอ้โห โอ้กล่องบีไม่ได้ช่วยเลยเลย
กล่อง เอ นี่โอ้
นะ อย่างละช้อน มึงกินของมึงไปเลย โอ้ ยอดว่ะ
ไอ้ผมของผมมันไม่ต้องรีบหรอกครับน้องๆจริง
อืมน้ำจิ้มไก่
ไหนไหนน้ำจิ้มไก่ให้ท่านผู้ชมดูดิ อืม ชอบแกล้งกูไว้เยอะมึงอ่ะเอามั่ง อื
อืม
ม
ไก่ร้านไหนวะ ไม่อร่อย
เฮ้ยมันสีเดียวกัน
ซอสพริก
อืม
ไม่ขอนั้นหน่อยดิ
อะไรอ่ะ
นี่
อยากได้เหรอ
เออ
อ่าได้ได้ได้ เห็นใจเห็นใจเอาไปหน่อยดิ
เดี๋ยวขอข้าวโพดด้วยนะ
อืมอืมอืม
จะกินกับนม
ให้น้ำส้มนี่มันชื่นใจนะครับน้องๆ
เออ เฮียแสบคอเลยอ่ะ
ช้อนหนึ่งนะ
โอเคเนี่ยเนี่ย
อ่ะ
อ่ะ
อืม เห็นพี่ชายกินได้ผมแล้วก็ดีใจ อ่ะเอาอะไรต่อ
มะนาวมะนาวตัดก่อนเอาเปรี้ยวตัดก่อน
เอาเอาเยอะตัดเลยก่อนเหรอให้ไปหวานนะโอเคโอเค
แสบคอหมดแล้ว
หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนไปหนึ่งช้อนไป
อืม
ยกซดเลยยกซดเลยไป
มันมีเม็ด
เรา ยกยกยกซดไป
ยกก็ได้
เออ
เอาเอาเม็ดออกก่อนได้ไหม
อ่ะได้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  นี่เดี๋ยวผมนี่นมข้นเหรอ
อืมเม็ดใส่เนี่ย
อ่ะ
เอาเอาป๊อปคอร์นด้วยขอป๊อปคอร์นด้วย
เอาได้ได้เดี๋ยวจัดป๊อปคอร์นให้
แล้วนี่ก็ช้อนหนึ่งแล้วนะ
ไหน
ไม่นะนมข้นอ่ะ
แล้วเอาช้อนยังไง
นี่ครับ มันเหลือนิดเดียวเดี๋ยวผมซดเลย
ยกซดไป
อืมนี่
<laughs> คารวะคารวะ
คารวะ โอ้ย
โอ้ย
ตีกันหมดแล้วตอนนี้
เอาป๊อปคอร์นป๊อปคอร์น
อ่ะโอ้พอพอพอ
อืมเอาไปไป
ไป
อืมป๊อปคอร์นมาอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
นี่ของผมก็คืออันนี้กูว่าน่าจะดีสุดเนี่ยในที่กูโดนมัน อืม
นะ
อืมมันหอมเลย
อืมหอมเลยขายของหน่อยไหม
ขายให้หน่อยเลย
อืม นี่ครับ ของเขาอร่อยจริง
ขายเขาหน่อย อืม
หอมหวานมันอร่อย
กลมกิ๊ก
กลมกิ้งไหมอ่ะ
กลมกิ้งเออ
อร่อยอร่อย ไปติดตามซื้อกันได้
อิ่มยังไง
นุ่มสบาย
กูเนี่ยอิ่มยัง อร่อย
เป็นไงวันสำหรับวันนี้
สุดยอด ไม่น่าโทรเรียกแม่งเลย <laughs> โดนอย่างเดียวเลย
ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องบ้านบอของเราด้วยนะครับ
จะได้ถึงหมื่นซับนะครับ
ครับผม
แล้วก็คลิปลงทุกวันพุธกับวันเสาร์
สิบโมง
สิบโมง
อ่า
นะ ยังไงก็ช่วยติดตามด้วย
ฝาก ครับผม
สำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ